สวัสดีครับ พบกับผม มิสเตอร์เอ็ม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องความยาวนานของคำว่ากัปและอสงไขย ว่ามันนานแสนนานแค่ไหน ทุกคนเคยได้ยินกันไหมครับ ไม่ว่าจะตามในละครทีวีหรือตามเรื่องราวต่างๆ ที่เวลาสาปแช่งใครมักจะได้ยินคำว่า ขอให้ตกนรกหมกไหม้ชั่วกัปชั่วกัลป์ หรือคำว่าจะขอจองเวรไปชั่วกัปชั่วกัลป์ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าคำว่าชั่วกัปชั่วกัลป์มันนานขนาดไหน เดี๋ยวไปฟังกันครับว่ากัปหรืออสงไขยนั้นมีความยาวนานเท่ากับกี่ปี มาเริ่มกันเลยครับ ในสมัยหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถี แล้วก็ได้กราบทูลกับพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปหนึ่งนานเพียงใดหนอ พระพุทธเจ้าก็ตอบกับภิกษุรูปนั้นไปว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะอธิบายความยาวนานของคำว่ากัปให้เข้าใจได้ เพราะมันยาวนานมากๆ ภิกษุรูปนั้นก็ได้บอกกับพระพุทธเจ้าไปว่า พระองค์ทรงอุปมาได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ได้อุปมาว่า มีภูเขาใหญ่หนึ่งลูก ยาวหนึ่งโยชน์ กว้างหนึ่งโยชน์ สูงหนึ่งโยชน์ เป็นภูเขาทึบไม่มีโพรง หนึ่งโยชน์จะเท่ากับ สิบหก กิโลเมตรนะครับ เอาเป็นว่าภูเขาลูกนี้ที่พระพุทธเจ้าอุปมามานั้น สูงกว่าเขาเอเวอเรสต์เกือบสองเท่าเลย เขาเอเวอเรสต์จะสูงอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรกว่า แต่ภูเขาลูกนี้สูงถึง สิบหก กิโลเมตร และพระพุทธเจ้าก็ได้บอกต่อว่า ในทุกๆหนึ่งร้อยปี จะมีบุรุษคนหนึ่งเอาผ้ามาลูบภูเขาลูกนั้นหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยปีมาลูบหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งร้อยปีมาลูบอีกครั้งหนึ่ง ทำไปจนกว่าภูเขาลูกนี้จะหายไป หรือแบนราบเรียบเท่ากับพื้น การกระทำเช่นนี้ คำว่ากัปยังยาวนานกว่าเลย ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับภูเขาสูงถึง สิบหก กิโลเมตร ใหญ่ขนาดไหน แล้ว หนึ่งร้อย ปีก็มีโอกาสเอาผ้ามาลูบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วต้องใช้เวลานานแสนนานแค่ไหน ถึงจะทำให้ภูเขาลูกนั้นหายไปได้ แล้วก็ยังมีคำอุปมาอีกอันเกี่ยวกับความยาวนานของกัป พระพุทธเจ้าได้อุปมาไว้ว่า มีที่แห่งหนึ่ง กว้างหนึ่งโยชน์ ยาวหนึ่งโยชน์ มีกำแพงโดยรอบสูงหนึ่งโยชน์ แล้วเอาเมล็ดผักกาดนั้นบรรจุไว้ในนั้นให้เต็ม แล้วทุกๆหนึ่งร้อยปี ให้นำเมล็ดผักกาดนั้นออกไปหนึ่งเมล็ด ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หนึ่งร้อยปี เอาเมล็ดออกไปหนึ่งเมล็ด เมื่อไหร่เอาเมล็ดผักกาดออกจนหมดได้แล้ว คำว่ากัปยังยาวนานกว่าเลย และเมื่อมีคำว่ากัปก็ต้องเคยได้ยินคำว่าอสงไขยกันใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมครับว่าคำว่าอสงไขยนั้นยาวนานแค่ไหน ทุกคนลองเอาเลขหนึ่งตั้งขึ้นมานะครับ แล้วเติมเลขศูนย์ไปหนึ่งร้อยสี่สิบตัว นั่นจะเป็นการประมาณจำนวนปีของคำว่าอสงไขยครับ หรือมีคำอุปมาที่ว่า ได้มีฝนตกครั้งใหญ่อย่างมโหฬารทั่วฟ้า ตกทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุด และตกอย่างนี้อยู่สามปีไม่ได้ขาดสายเลย ฝนหนึ่งเม็ดจะเท่ากับหนึ่งปี ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับ ว่าฝนตกลงมากี่เม็ดกันในตลอดสามปีนี้ นี่แหละครับ จะเป็นคำอุปมาของคำว่าอสงไขย แล้วถ้าถามว่าพวกเราทุกคนในที่นี้มีชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารนี้มานานแค่ไหนแล้ว ก็จะอธิบายได้ดังนี้ ในสมัยหนึ่งได้มีภิกษุรูปหนึ่งได้ถามกับพระพุทธเจ้าว่า พวกเรานี้ได้ผ่านพ้นกัปนั้นมากี่กัปแล้ว และขอให้พระองค์ทรงอุปมาจำนวนกัปที่ผ่านมาแล้วด้วย พระพุทธเจ้าก็อุปมาว่าได้มีภิกษุสี่รูปมีอายุขัยได้หนึ่งร้อยปี แล้วสามารถระลึกชาติย้อนหลังได้วันละหนึ่งแสนกัป เอาแค่หนึ่งกัปนี่ก็ยาวนานมากแล้วนะครับ แต่นี่ระลึกได้วันละหนึ่งแสนกัป ภิกษุรูปนั้นก็ทำการระลึกชาติย้อนหลังไปทุกๆวัน จนครบอายุขัยหนึ่งร้อยปีของตนเอง แล้วก็ตายไป ภิกษุรูปแรกตายไป รูปที่สองก็มาระลึกชาติต่อ แล้วก็ตายไปอีก รูปที่สาม รูปที่สี่ก็มาระลึกชาติต่อ แล้วก็ตายไปในที่สุด ทำแบบนี้จนตายไปทั้งหมดสี่รูป ก็ยังไม่เจอชาติแรกของตนเองเลยนะครับพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสังสารวัฏนี้หาจุดต้นและจุดปลายไม่ได้ เห็นไหมครับ คำว่ากัปกับคำว่าอสงไขย พระพุทธเจ้ายังพออุปมาให้ฟังได้ แต่การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าหาจุดต้นจุดปลายไม่ได้เลย ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็เพื่อที่จะทำให้พวกเราที่ได้ฟังเกิดความเบื่อหน่ายกับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้แหละครับเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ เกิดเป็นคนจน คนรวย เป็นหญิง เป็นชาย เป็นคนพิการ หูหนวก ตาบอด ก็เป็นกันมาแล้วทั้งนั้น เป็นสัตว์ หมู หมา กา ไก่ ช้าง ม้า วัว ควาย ก็เป็นกันมาหมดแล้ว ตกนรกขึ้นสวรรค์ก็เคยผ่านกันมาแล้วทั้งนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่พวกเรานั้นยังไม่เคยไปก็คือการไปนิพพาน ไม่เช่นนั้นเราก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้กันหรอกยังไงก็ตามแต่ถ้าเรายังไม่เข้านิพพาน การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ก็ยังอันตรายอยู่ ถ้าเข้านิพพานชาตินี้ไม่ได้ ก็ขอให้เป็นอริยบุคคลให้ได้ ถ้าชาตินี้ยังเป็นอริยบุคคลไม่ได้ ก็ขอให้ดำเนินไปในเส้นทางของอริยบุคคล เพื่อที่จะเป็นอริยบุคคลให้ได้ แล้วละความชั่วหมั่นสร้างความดี เสบียงบุญของเรานั้นจะติดตัวเราไปเสมอ แล้วเราจะได้ใช้อย่างแน่นอนในวันใดวันหนึ่ง สำหรับวันนี้ผม มิสเตอร์เอ็ม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ